สายมีลูกบ้านแล้วเรียบร้อยแล้ว หลังนี้ก็มี หลังนี้ก็ซื้อแล้วในบ้านลูกค้าเลยครับหลังนี้ นี่มาแก้ระยะท่อ แก้ห้องน้ำหนึ่งกับห้องน้ำสอง
โคตรแดง
แจ็ค กำลังแยกครับ แยกขยับใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ